พระอาจารย์หนูรู้สึกดีเหลือเกินมันเหมือนหนูได้เกิดใหม่จริงๆความรู้สึกที่หนักอึ้งในใจมันหายไปหมดเลยนางเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนหวาน ถ้างั้นหนูหนูขอได้ไหมเจ้าคะหนูขอทำพิธีนี้อีกสักครั้งก่อนที่หนูจะกลับลงไป หนูอยากให้แน่ใจว่าพลังนี้มันจะฝังรากลึกอยู่ในตัวหนูจริงๆนางถามอย่างกล้าหาญ ดีมากข้ารู้สึกได้ถึงความมุ่งมั่นในตัวเองงั้นเราจะทำพิธีถ่ายทอดพลังนี้อีกครั้งก่อนที่แสงแรกของวันจะมาถึงจงเก็บเกี่ยวเอาความรู้สึกทั้งหมดนี้ไว้ให้มากที่สุดฤาษีตอบรับแบบเต็มใจ บทสรุป หลังจากพิธีถ่ายทอดพลังครั้งที่สองสิ้นสุดลงเมื่อแสงแรกของวันเริ่มทอประกายเยการก็กลับไปใช้ชีวิตที่ท้ายหมู่บ้านเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือแววตาของเธอมันมีความมั่นใจมีความสุขและดูมีเสน่ห์มากกว่าเดิมหลายร้อยเท่า นางไม่เคย